Three, two, one.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง
สาระน่ารู้
พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในหมวดที่
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
การดำเนินการทางวินัยไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เรามาเริ่มเรียนรู้ในมาตราที่ เก้าสิบแปด กันเลยค่ะ มาตราที่ เก้าสิบแปด ได้กล่าวไว้ว่า การดำเนินการทางวินัยแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งมีกรณีอันมูลที่ควรกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัย ให้ผู้บังคับบัญชาแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน เพื่อดำเนินการสอบสวนให้ได้ความจริงและความยุติธรรม ผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม ผู้ใดผู้หนึ่ง เป็นผู้บังคับบัญชาที่มีลำดับสูงกว่า ผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม ของผู้ที่ถูกกล่าวหารายอื่น ให้ผู้ที่บังคับบัญชาในลำดับขั้นสูงกว่า เป็นผู้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน กล่าวหาทั้งหมด ในกรณีปัญหาขัดแย้งในทางการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน ในเขตพื้นที่เดียวกัน ให้ผู้อำนวยการสำนักงานชี้แจง ในกรณีมีเหตุผล และความจำเป็นเพื่อรักษาประโยชน์ทางราชการ หรือทำให้การสอบสวนนั้นเสร็จไปโดยเร็วและยุติธรรม ก็ให้มีอำนาจชี้ขาดค่ะ มาตราที่ เก้าสิบเก้า ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อได้ดำเนินการสอบสวนผู้ถูกกล่าวหาตามมาตราที่ เก้าสิบแปด แล้ว ถ้าผู้ถูกกล่าวหามิได้กระทำผิด ให้สั่งยุติเรื่อง แต่ถ้ากระทำผิดวินัย ให้ดำเนินตามมาตราที่ หนึ่งร้อย ในกรณีทำผิดอย่างรุนแรง ต้องลงโทษปลดออกหรือไล่ออก ถ้ามีเหตุอันควรลดหย่อนโทษ ห้ามมิให้ลดโทษต่ำกว่าปลดออกค่ะ มาตราที่ หนึ่งร้อย นะคะ ข้าราชการทางการศึกษาผู้ใดกระทำผิดวินัยไม่ร้ายแรง ให้ผู้บังคับสั่งลงโทษภาคทัณฑ์ ตัดเงินเดือนหรือลดขั้นเงินเดือน ตามควรแก่กรณีให้เหมาะสมกับความผิด ถ้ามีเหตุผลควรลดหย่อน จะนำมาประกอบพิจารณาลดโทษได้ แต่ลงโทษภาคทัณฑ์ใช้เฉพาะกรณีทำผิดวินัยเล็กน้อย ให้ตักเตือนและมีเหตุผลอันควรลดโทษ หนึ่ง สำหรับตำแหน่งอธิบดี ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา วิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษ หากกระทำผิดร้ายแรง กับผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าว ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามวรรคหก รัฐมนตรีเจ้าสังกัดแต่งตั้งคณะกรรมการตามมาตรา เก้าสิบสี่ ให้เสนอกคสพิจารณา สอง สำหรับข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา จากหน่วยงานการศึกษาหรือเขตพื้นที่การศึกษาทำผิดร่วมกันและถ้าผู้มีอำนาจสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน อกคส ในเขตพื้นที่การศึกษาเดียวกัน ให้นำเสนอ อกคส ถ้าต่างเขตพื้นที่ให้นำเสนอ กคส พิจารณา และ อกคส มีมติเป็นไปประการใด ผู้มีอำนาจ มาตรา ห้าสิบสาม หรือผู้มีอำนาจสูง แต่งตั้งกรรมการสอบสวนนั้น แต่มาตรา เก้าสิบแปด ไม่ปฏิบัติตามมาตรา แปดสิบสี่ ให้ผู้บังคับบัญชามีอำนาจดำเนินการตามมาตรา เก้าสิบแปด ได้ค่ะ
ค่ะมาตราต่อมานะคะ มาตราหนึ่งร้อยหนึ่งค่ะ ให้กรรมการสอบสวนเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญา และให้มีอำนาจเช่นเดียวกับพนักงานสอบสวนตามประมวลกฎหมายดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เรียกให้กระทรวง ทบวง กรม หน่วยงานราชการ หรือหน่วยงานอื่นของรัฐ ชี้แจงข้อเท็จจริง ส่งเอกสารและหลักฐานที่เกี่ยวข้อง สอง เรียกผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจง ส่งเอกสาร หลักฐาน เกี่ยวกับเรื่องที่จะสอบสวนค่ะ ค่ะมาตราถัดมานะคะ มาตราหนึ่งร้อยสองค่ะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ใดมีกรณีถูกกล่าวหาว่าผิดวินัยอย่างร้ายแรงนะคะ หรือมีกรณีถูกฟ้องคดีอาญา ต้องหาว่ากระทำความผิดทางอาญาเว้นแต่ความผิดที่กระทำโดยประมาทไม่เกี่ยวกับข้าราชการ แม้ภายหลังผู้นั้นจะออกราชการแล้ว ผู้มีอำนาจมาตรา ห้าสิบสาม มีอำนาจดำเนินสืบสวนหรือพิจารณาตามกฎหมาย เก้าสิบห้า และดำเนินการทางวินัยที่บัญญัติ เสมือนว่าผู้นั้นมิได้ออกจากราชการเว้นแต่ว่าการสอบสวนว่าผู้นั้นกระทำความผิดวินัยที่ต้องตามโทษภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือน หรือลดขั้นเงินเดือนค่ะ ค่ะมาตราถัดมานะคะ มาตราหนึ่งร้อยสามค่ะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ใดที่ถูกกล่าวหาว่าทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงจนถูกตั้งกรรมการสอบสวนหรือถูกฟ้องคดีอาญา เว้นแต่เป็นความผิดที่ได้รับ ที่ทำให้โดยประมาทหรือความผิดละหุผู้มีอำนาจ เก้าสิบแปด แล้วแต่กรณีมีอำนาจสั่งพักข้าราชการ หรือสั่งให้ออกจากราชการเพื่อรอฟังผลการสอบสวนพิจารณาได้ แต่ภายหลังปรากฏว่าผลการสอบสวนพิจารณาว่าผู้นั้นไม่ได้กระทำความผิด หรือกระทำความผิดไม่ถึงกับจะถูกลงโทษหรือไล่ออกจากราชการ และไม่มีกรณีที่จะต้องออกจากราชการด้วยเหตุอื่น ก็ให้ผู้มีอำนาจดังกล่าวสั่งให้ผู้นั้นกลับเข้าราชการในตำแหน่งและวิทยาฐานเดิมค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะเรามาพูดถึงมาตราที่ หนึ่งร้อยสี่ ถึง หนึ่งร้อยหก กันค่ะ มาตราที่ หนึ่งร้อยสี่ นะคะ กล่าวไว้ว่าเมื่อผู้บังคับบัญชาได้ดำเนินการทางวินัยหรือดำเนินการสอบสวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ใดถูกสั่งให้ออกจากข้าราชการ ให้ดำเนินการสองขั้นนะคะ หนึ่ง การรายงาน การดำเนินการอย่างอย่างร้ายแรง สอง การดำเนินการ ไม่ร้ายแรงค่ะ ค่ะสำหรับมาตราที่ หนึ่งร้อยห้า นะคะ กล่าวไว้ว่า เมื่อผู้บังคับบัญชาได้ดำเนินการทางวินัย หรือสั่งให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ออกจากข้าราชการในเรื่องใดไปแล้ว ถ้ากคศพิจารณาเห็นเป็นการสมควรให้สอบสวนใหม่ สอบสวนเพิ่ม เพื่อให้ประโยชน์แห่งความเป็นธรรม หน่วยงานการศึกษาสามารถปฏิบัติตามหมวด หก และหมวด เจ็ด โดยถูกต้องเหมาะสมสมควร เป็นธรรมหรือให้อกคส วิสามัญสอบสวนใหม่ และดำเนินการทางวินัยต่อไปค่ะ ค่ะมาถึงมาตราสุดท้ายกันแล้วนะคะ คือมาตรา หนึ่งร้อยหก กล่าวไว้ว่าหากข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษากระทำผิดวินัยก่อนโอนมาบรรจุ ให้ผู้บังคับบัญชาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้นั้นดำเนินการทางวินัยโดยอนุโลม และสั่งลงโทษทางวินัยให้ปรับความผิดและลงโทษตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารงานส่วนท้องถิ่นโดยอนุโลมค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆในเรื่อง
พรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในหมวดที่
เจ็ด
การดำเนินการทางวินัยค่ะ
พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย